สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสะใภ้อีสานเนาะทุกคน มื้อนี้เป็นมื้อรวมตัวกันเนาะ พากันซุมนุมเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน เพราะว่ามื้อแลงจะได้ผูกแขนอาวเนาะ อาวมาแต่ประเทศไต้หวันพู้นแหละ เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกเนาะ แล้วก็มื้อนี้เพิ่นได้มาก็สิจัดงานวันเกิดลูกชายของอาว แล้วก็สิผูกแขนอาวไปเลยนำกันเนาะ ตอนนี้ก็สิพากันเฮ็ดแนวกินก็สิมีอ่า ปิ้งปลาเนาะ เผาปลา แล้วก็สิเฮ็ดอ่า ผัดเส้น ก็คือผัดซีอิ๊วเนาะ แล้วก็สิเฮ็ด อันเสียบปลาหมึกปิ้ง เฮ็ดหลายอย่างอยู่เนาะ ต้มเป็ดต้มหยัง เฮ็ดลาบเป็ดลาบหยังเนาะ มื้อแลงก็สิพากันซุมนุมมากินข้าวกินน้ำกัน เอิ้นพี่เอิ้นน้องมาเต้าโฮมกันสามัคคีเนาะทุกคน กินข้าวแลงสามัคคีกัน อ่า เดี๋ยวจั่งใดสาวลาวขอตัวไปเฮ็ดแนวกินก่อนเด้อ ไก่ก็ขึ้นเฮือนว่าซั่น จักไก่จักงัวเนาะ เมื่อกี้เนาะ อันลูกงัวน้อยก็มาเนาะทุกคน
กินแล้วบ่เบียร์
รถก็มาจอดข้างในมอไซค์รถผีเขามา แค่เขามา มันยังแซ่บ มอไซค์ไปตาม แค่เขามา โอ้ยจอดผมมันด้วย เปิด รู้ผมบ่รู้ เปิดบ่รู้ มันคือเป็นหยังคือบ่รู้เปิด มึงบ่กล้าบ่เนี่ย มึงรู้ไป มาถามเมื่อกี้มึงว่าบ่รู้บ่รู้ ได้คำเดียว
เป่ายิงฉุบก่อน อันดื้อ
เฮ้ย
เฉยๆก่อน เฉยๆก่อน
ว่ามึงก็เกิดบ่รู้ มันบ่ได้เลยบ่ได้จับมันบ่ได้ตัว บ่รู้ ทำไมเป็น บ่รู้
ไม่อ่อนไหม
สู้มือบ่ สู้มือบ่ สู้มือบ่
เกี่ยวหรอกรถไถไปขึ้นน้ำรถ
เอาทายอยู่วันนี้ โอ้ยมาบอกประทาน เสื้อ ไม่เสื้อบางกล้อง เสื้อบางกล้อง ไม่ออกชีพแล้ว ไม่รถเขียวมาป้า คิวอยาก
กำลังสิผูกแขน ผูกแขนอาวอาวเสือเนาะทุกคนมาตั้งแต่ ฮะอาแป้ง อ้าวจะมาแต่ไสก่อประเทศใดก่อ ไต้หวันโอ้โอ้ย บ่จื่อ มาแต่ไต้หวันเนาะทุกคนมาฮอดก็ผูกแขนแล้วก็เป็นงานวันเกิดวันเกิดของลูกชายเพิ่นนำเนาะ ก็เฮ็ดพร้อมกันมื้อหนึ่งมื้อเดียวเลย
ผูกแขนแบบนี้
เนี่ยพอชนเจ้าชนเราคนจะไปว่างไว้จังไหนมัน ลักษณะเรายกชนเรายกตัว ใช่เลย
มามาเอายกมาพี่แม่ มือมือวันที่ยี่สิบขาง่วง เออกินรถเลย โอ้
ซ่อนมา เอาไม่จะเกียบ ว่าความครอบครัวให้เจ้าประกาศใช่ไหม เอาท่านก็ได้บอกเอา ย่อมือน้ำเนี่ย โอ้โหจะได้ว่าว่าเราไม่มา
นั่นว่า เอารถ มึงมึงไปซื้อขนมมึงซื้อขนมลูกบีดบ่ บีดบ่ลูกบีดบ้าบ่
จากปีนึงมันยังรู้ว่าสองเรา
ครับครับ
เออเช็คมันดี สามพันลงไปไปอันเขาลาดเยอะ เรื่องสวย
พักก็แม่พักก็แม่
ว้าวก็อยากได้เงินพี่
ก็มาหาในหน้าว่าสิ
เอา
ครับผม
เป็นยังหรอบาน
เอาไม่ไม่
โอ้ยเราหัวตั้งมาตั้ง
จังหวะนี้
อ่าตอนนี้กำลังพากันซุ่มแซวกินข้าวสามัคคีนำกันเนาะทุกคน ผูกแขนแล้วๆเนาะ เอาจังใดเดียวสเราขอตัวลาทุกคนไปก่อนเด้อสเราขอตัวกินข้าวก่อนเนาะทุกคนกินข้าว ข้าวอ่า ข้าวแรงเนาะ เกือบคิดบ่ออก จังใดค่อยไปพบเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สบายดี